เอาละฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่กับผมนะครับมิสเตอร์สกิทเกมเมอร์คนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือจะมาสอน Pro line ranger อีกแล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมสำหรับเกม Line Ranger นี้นะครับผมก็ เอ้ยเมื่อย แป๊บนึงพักก่อนนะครับ ก็อย่างแรกให้คุณท่านผู้ชมก็อย่างแรกให้ท่านผู้ชมเข้าไป YouTube แป๊บหนึ่งผมขออนุญาตตัดละกันนะครับผม ว่าขี้เกียจไอ้นี่บ่อยนะขี้เกียจอะไร ขี้เกียจพูดมากอะ่ะเออเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะครับก็ตัดเลยละกัน นะครับก็พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมก็เอ้ยเสียงเสียงแป๊บหนึ่ง นะครับพอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมให้ ทุยให้พิมพ์ให้พิมพ์รูปค้นหาว่าอย่างนี้นะครับ นะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ให้เข้ามาแรกนี่ครับผมเป็นรูปผู้พิทักษ์กิวเอ้ยไม่ใช่ผู้พิทักษ์กิว เป็นรูป ลูกน้องกิวอ่ะเออลูกกระจอกของกิวนะครับลูกกระจอกของหัวหน้ากิว นะครับก็มาดู คลิปนี้นะครับเข้าแรกเลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมา โหลด โหลดอะไรนะ เอ่อลิงก์ ลิงก์นี่ไงลิงก์แฮกพายุนั่นนะครับผม ก็คลิปพี่เขาก็สอนทำเหมือนกันนะครับแต่ว่า กลัวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจเลยให้เครดิตพี่เขาไว้นะครับผมแต่จะบอกเอาแล้วกันนะครับแต่ไม่ใช่เครดิตใต้ลิงก์ description ของผมนะครับเพราะพี่เขาเวลาเขา ลงคลิปเขาไม่พูดนะครับไม่รู้เป็นไรทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าตรงนี้ทางใต้นะครับนี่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  ใต้ลิงก์ description นั่นเองใต้ ข้อความนะครับแล้วก็ให้คุณไปโหลด ไฟล์จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับผม พอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วก็รอสักครู่นะครับผม สักครู่สักครู่ ถ้าเน็ตช้าก็ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะครับผมก็ เออนี่ครับเสาร์อาทิตย์สักทีโอ้โห จะไม่ลงคลิปมันก็แบบ ดูดีที่ไหนหลายหาเอ้ยนี่ครับผมไม่หานี่ หาเอ้ย ก็ลงคลิปสักหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผมวันนี้วันศุกร์นะเออ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเน็ตผมช้านะ อือฮะแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ยาวอ่ะ เสียงมันยาวเกินไปว่ะ ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน นะครับแล้วไปเจอกันนะครับตอน นี่ครับท่านผู้ชมพอนี่ครับพอท่านผู้ชมเข้ามาได้ปุ๊บมันโหลดเสร็จปุ๊บให้ดาวน์โหลดนี้นะครับสีเขียวเนี่ยกดดาวน์โหลดเลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้คุณมีสองไฟล์เช่นเดิมไม่ใช่สองแอป หรือสองโปรแกรมนั่นเองนะครับก็คือ Line Ranger กับ อี เอส File Explorer อีกไฟเลยทุยเอ๊ะทุยเดี๋ยวถ้าพูดผิดเยอะไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม มันมึนๆงงๆนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย นี่ก็ให้โหลด อี เอส File Explorer นะครับที่ Play Store ครับพิมพ์ไป อี เอส แล้วก็เข้าแรกแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เปิดแอปไปปุ๊บ นะครับก็ เออพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะเออมันแบบสมองผมแบบมึนงงเลยครับก็ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนานนั่นเองนะครับ รอสักครู่สักขี้เอ้ยทุย <laughs> เออนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ย เออ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยเออ ให้จิ้มเข้าไปเนี่ยจิ้มปุ๊บ นี่ครับก็จะมาหน้านี้ เข้า ทุยเข้า Android นี่ครับ Data แล้วก็ให้พิมพ์ไปค้นหาว่า แป๊บนึงครับ S P I รอสักครู่ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปครับแม่งหลงเลยเนี่ยอันนี้ขอไปจริงๆ เออ เออพอเข้า พอเข้า Android มา Data เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเข้าไฟล์ Ranger นี่ครับหรือ แอล จี อาร์ จี เอส นั่นเองก็เข้าไปนะครับบางคนก็จะมีรูปแล้วก็ให้คุณเลื่อนด้านข้างนะครับผมเนี่ยด้านข้างเนี่ยด้านข้าง เลื่อนเลื่อนเลื่อนเออแล้วก็เลื่อนลง ก็แสดงไฟอ่ะอันนี้ผิดผิด แสดงไฟที่ซ่อนให้คุณเปิดนะครับ โอเคแล้วก็เข้าจุด ไอ เอส นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง จำไม่ได้ S P I S P I คลิปนี้ยาวก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม เออนะมันแบบ มึนงงในสมองตัวเองนะครับผม เอออันนี้พูดจริงๆเลยนะเนี่ย เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ถ้าวันนี้ลงคลิปดึกไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ตอนเย็นๆไม่มีเวลานะครับผมนี่ พอพิมพ์เสร็จแล้วเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 ทุย เนี่ยครับเออนี่พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้เข้าอันแรก คนที่ยังไม่ขึ้นอวกาศก็ยังจะใช้โปรนี้ได้นะครับผมมั้ง นะ นะครับเออ ก็ พอเข้าเสร็จแล้วก็เลื่อนไปอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ เข้าดาวน์โหลดนะครับที่เราดาวน์โหลด ไฟล์แฮกมานั่นเองครับเขาก็จะเขียนแฮกพายุ ให้คุณ กดเข้าไป ก็คัดลอกนะครับคัดลอกเสร็จแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็วางหน้านี้นะครับ พอวางเสร็จแล้วก็ให้ทำไงต่อไม่รู้ ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเลยกัน ครับ เออ เสร็จแล้วก็คัดลอก แล้วก็วาง รอสักครู่นะครับ เครื่องผมมันช้า เออ แล้วกดจิ้มเข้าไป รอสักครู่นะครับ กดจิ้มเข้าไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จิ้มค้างแล้วก็แตกไฟล์นะครับ ตรงแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ปุ๊บ เลือกเส้นทางนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ Android Data File Ranger นะครับ หรือ หรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ แอล จี อาร์ จี เอส นั่นเองนะครับผม เออ ก็จุด อาร์ เอส นะครับผม ไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้คุณเลื่อนไปหาไฟล์ ไฟล์ มันจะเขียนว่า Thunder อะไรสักอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับสายฟ้าหรือพายุนั่นเองนะครับ ก็เลื่อนไปรัวๆเลย มันจะอยู่ในหมวดตัว S นั่นเองนะครับ เลื่อนไปรัวๆนะครับผม ตัว S ตัว S ตัว S อยู่สายตัว S นี่ตัว S เดี๋ยวสักครู่ เออตัว S มาแล้ว ช้าๆนะครับตรงนี้ ช้าๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ อ่านไม่ออกนะเนี่ยเนี่ยอ่านข้างหลังออกอยู่ Thunder Storm เหรอ เข้าไปครับ แล้วก็ กดตกลงครับ พอตกลงเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้มานะครับผม นี่นี่นี่ นี่ครับ ขออนุญาตลบนี่ออกก่อนแล้วกัน นี่ครับ มันลกหูลกตรานะครับผม พอเสร็จแล้วก็ให้คุณจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็กด แช่นะครับ ก็คัดลอกนะครับผม แล้วก็กด กับผมก็วางนะครับผม แล้วก็นำไปใช้ทั้งหมด แล้วก็เขียนทับไปเลยนะครับผม โอเค แค่นี้ก็ถือว่า แต่ผมไม่ทำนะ ก็ถือว่า เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับ โปรนี้นะครับผมก็คลิปนานไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็ มันมึนๆงงๆเนาะเออ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับมึนๆงงๆจริงๆนะเออนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากกดซับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปนะครับผมเสียงแหบและเสียงแหบ <coughs> นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ นะครับผมผมจะไม่เข้า จะไม่เข้า line Ranger ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็คลิปอาจจะยาวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับโปรใหม่นี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ขอให้โปรได้กันทุกคนนะครับผมกดผิดเลยเห็นไหมเออเฮียขอให้โปรได้กันทุกคนนะครับผมก็โปรนี้เล่นได้ stage หลัก stage พิเศษก็เล่นได้นะครับผมเป็นโปรพายุนะครับ stage พิเศษก็เล่นได้นะผมลองมาแล้วนะครับแต่ว่า พี วี พี นี่คือห้ามที่สุดนะครับ ผมโดนมาละแบบ แล้วกูจะรายงานถ้ากูโดนด้วยกูจะทำไงต่อวะเนี่ยเออนะครับผมเลยไม่รายงานช่างแม่งเถอะเดี๋ยวผมก็ส่งคลิปนี้บ๊ายบายครับ